ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะก็จะเอาหวยลาวนะคะ ที่ออกวันนี้มาลงให้ได้ชมนะคะ พร้อมกับ หวยฮานอยนะคะ ของหน้าคือจะเป็นเลขหลักนะคะ ก็คือเอาไปใช้กับชุด ชุดเขาเรียกว่าชุดล็อกสำเร็จนะคะ ชุดล็อกสำเร็จนะคะ ที่หน้าเคยลงไปก่อนหน้านี้นะคะเนาะอันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศลาวแล้วก็เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ แล้วก็ผู้ที่ชอบตัวเลขมันเหมือนกันนะคะ อันนี้ของวันนี้นะคะก็คือวันที่ห้านะคะ คลิปสั้นๆนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่ามัน อันนี้มันก็ กี่โมงแล้วสี่โมงนะคะ อ่าอันนี้นะคะปกตินะคะปกติ วี พี พิเศษนะคะ แล้วก็อันนี้หวยลาวหวยลาวงวดที่แล้วออกศูนย์สี่เก้าเลขล่างหนึ่งศูนย์นะคะ อันนี้คืองวดใหม่นะคะ อันนี้คืองวดใหม่ แล้วก็อันนี้หวยลาวเจ็ดสูตรนะคะ เจ็ดสูตรนะคะงวดที่แล้วหลุดแค่สูตรเดียวนะคะก็คือสูตรเจ็ดนะคะอันนี้นะคะคือถ้าสูตรของเขาหลุด คือหน้าก็จะใช้ในหลักการเดียวกันนะคะคิดคำนวณนะคะก็คือจะไม่เปลี่ยนนะคะเพราะว่าเราจะดูการเดินของสูตรนะคะคือน่าจะไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็มันก็โอเคแล้วก็ใช้ได้นะคะหน้าก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมเนี่ยค่ะ สูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงวดที่แล้วหลุดแค่สูตรเดียวคือสูตรเจ็ดที่เหลือก็คือเข้าทั้งหมดนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะชนตัวไหนนะคะเราก็เอาสามารถเอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นได้เลยนะคะสามารถเอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอาไปจับชุดกับชุดล็อกล็อกสำเร็จนะคะ เอาไปจับกับชุดล็อกสำเร็จนะคะที่น่าเคยลงก่อนหน้านี้นะคะล็อกหนึ่งมันน่าจะมีอยู่ประมาณ อ่าสอง ห้าห้าชุด ห้าชุดหรือหกชุดอ่ะน่าจำไม่ได้ก็อยู่ประมาณนั้นนะคะเนาะเพราะว่าชุดนั้นคือมันจะใช้ได้ทั้งหมดนะคะ หวยหุ้นหวยดาวโจนส์นะคะหวยยี่กี่ออมสินธกสนะคะรัฐบาลไทยก็คือใช้ได้นะคะเราได้ล็อกเสร็จเราก็ไปจับดูในนั้นนะคะเนาะแต่ มันก็มีหลุดเหมือนกันนะคะเนาะแต่มันก็คือโอกาสที่มันจะมามันก็คือมีมากกว่านะคะเนาะก็คือ ก็ถือว่าใช้ได้นั่นแหละถือว่าใช้ได้นะคะเนาะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเพื่อนพี่เอาเลขหลักตรงนี้ไปจับกับตรงนั้นได้เลยนะคะเนาะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะใช้ได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะจะใช้ได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะอันนี้คือจะเป็นตัวรอบนอกนะคะ อันนี้คือจะเป็นตัวรอบนอก รอบในของเขาคือมันจะมีแค่สี่ตัวนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน หกกับเก้าตัวเดียวกันก็คือใช้ได้